สวัสดีครับ
วันนี้ออมบุญจะทำอะไรคะ
ทำแพนเค้ก
อ่า แนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
นี่เป็นน้ำผึ้ง
ครับ
ส่วนนี่เป็นนม
ครับ
นี่เป็นกลิ่นวานิลา
ครับ
ส่วนนี่เป็นไข่เจียวเอ้ย
ไข่
ไข่ส่วนนี่เป็นแป้ง
ครับ เอาบุญเริ่มผสมเลย เอาอะไรลงก่อนเอ่ย เก่งมาก เอาไข่ อ่า คุณแม่ช่วย อ่า ไข่ตี เดี๋ยวใส่ อ่า น้ำผึ้ง
ใส่แล้วใส่น้ำผึ้งเอง
อ่าบุญ บุญใส่เองเลย ค่อยๆขูดลง
อ่ะ
เก่งมากครับ
เลอะ
ใส่
เลอะแล้วแม่
อ่า อ่า ตี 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 จะได้ไม่เลอะ อ่า คน เก่งมาก
อย่าเอาแพนเค้กกินที่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวเอาบุญทำแพนเค้ก อ่า แล้วใส่อะไรต่อคะ
ใส่นมหรือเปล่า
ค่ะ ใส่นม อ่า เทเองเลย เก่งมาก
ถ้าเราเอานมใส่มันก็กลายเป็นแพนเค้กแบบนี้เลย
ใช่ ใกล้เป็นแพนเค้กแล้ว ใส่อะไรต่อ
และ
ใส่เลยเอาเลย
อันนี้
กลิ่นวานิลา
อันนี้
ใส่เลยครับ
แล้วเราก็คนดอก
ใช่ คนต่อเลยค่ะ อืม สุดท้ายเราใส่
แป้ง
เก่งมากค่ะ
เอานี่ออก
คนเบาๆนะคะ แป้ง กลิ่นจะได้ไม่ฟุ้ง
คนเบาๆแล้วแม่
สนุกไหมคะ
สนุก
ฝีมือตัวเองต้องกินเยอะๆนะคะ
ถ้าเราถ้าเราไม่กินเยอะๆมันก็จะเป็นอะไร
เราก็ไม่มีกำลังใจทำแพนเค้ก ใช่ไหม
แล้วก็ต้องทำใหม่
ใช่ ไม่เป็นไร อ่ะ คนเลยค่ะ
ผมก็ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นอะไร เก็บได้ เข้ากันยังคะ
เข้ากันแล้ว
ตั้งใจคนหน่อยค่ะ อ๋อมีเคาะด้วย
มันจะมันจะได้อร่อยไงมันเคาะ
อ๋อ อ๋อ ต้องเคาะจึงจะได้อร่อย โอเค เดี๋ยวเราไป
ถ้าไม่เคาะมันก็จะไม่อร่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดแป้งแพนเค้กกันค่ะ
ขอคุณหน่อย มันหายไปแล้วน่ะ
อะไรหาย
อันนี้ไง่
ใช เนยละลายแล้วค่ะ
หายไปละ ละลายเทได้อะ
อ่าใส่ค่ะ เอาตักก่อน ตักให้เต็มเลยค่ะ
โอ๊ยไม่งั้นหลุดถือไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็เช็ด แล้วทำแบบไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้รอให้มันสุก รอดูดิดูดิแพนเค้กออมบุญสุกยัง
เอ้า
ทำทีละแผ่นไหม หรือเอาทับไปเลย
มันเลอะไม่เต้นเป็นไร
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็ด
ว่าใจดีจัง
กลับด้านอีกอันดิ ไหนแม่ช่วย
โอ้ยแพนเค้กอะไรถอดนี่ออกก่อน แล้วทำไมไม่ไหลจะเป็นกลมๆอ่ะ
นี่ไง ก็เดี๋ยวเราเอากลมๆอันเล็ก ระวังร้อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่นี้เอาขึ้นให้ก่อน
เอาใส่ในจานแล้วก็มาทับมันก็จะกลายเป็นวงกลม
ไม่ เดี๋ยวเรา
เบียดสีแม่เอ้ย
อ่า เอาบุญทำ ระวังนะคะ ระวังร้อน เดี๋ยวแม่ช่วย
แม่พอแล้ว
อ่า ทีนี้เราเอานี้ใส่ เราเอานี้ใส่ แล้วเอาบุญตักเทใส่วงกลม เออเอาใส่วงกลมค่ะ
เอานี่ออก
ค่ะ ใส่วงกลมค่ะ ให้เต็มเลยหนึ่งชิ้น นั่นแหละถูกต้อง
มันสองชิ้นล่ะ
ใช่ อีกอันนึง อ่ะ ตักใส่ ตักอีก
แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบนี้สิ
ใช่ นั่นแหละ อีกวงหนึ่งเลย ไม่เป็นไรหยดไม่เป็นไรค่ะ โอเค
เดี๋ยวแม่มันจะร้อนแล้วนะ ไฟช็อตแล้วนะ โอ้
โอ้
ถึงมาก
น่ากินไหม
น่ากินสิ
โอ้โห
อมอยากกินมันเค้กแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ เทอีกได้ยัง
จริงเหรอบุญอยาก อยากกินมาตั้งนานแล้วเหรอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้สองอันนี้สุกก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบุญมาเทฝั่งนี้
เทฝั่งนี้เหรอ
ค่ะ อ่ะ เทเลยค่ะ ระวังนะคะ ระวังร้อน โอเค เก่งมาก
อ่ะ ถ้าถือเองถือเอง ก็บอกว่าถือแบบนี้ไง
อืม
ใส่ให้มันหมดหมดเลย
โอเคหมดแล้วค่ะ
ยังเหลืออยู่แล้วค่อยเท
ไม่มันจะหนาไปไงคะ
เทได้ยัง
เทได้แล้วค่ะ สนุกไหมคะ
มันบอกว่ายังเหลืออีกอันนึง
เดี๋ยวไงพิมพ์เรายังไม่ว่างไงคะ โอ้ยเดี๋ยวมันหกค่ะ พิมพ์เรายังไม่ว่างรอรอพิมพ์ว่างเตรียมไว้ก่อน อ๋อจะใส่ให้เต็มเลย
ก็มันแค่นี้ไง ต้องให้มันเต็มเหมือนกับแบบนี้ไง
โอเคค่ะ
ต้องเต็มเหมือนกับแบบนี้ เร็วมาก
อืมเต็มแล้วค่ะโอ้ยเกือบหก
ไม่เป็นไร แม่มันบอกว่าให้ทำแบบนี้
อ่ะเทใส่นี่ค่ะ
เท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 
โอเค
เต็มแล้วแม่ เอาหกอีกแล้ว
คุณอยากกินแล้วใช่ไหมคะ
กินแล้วหิวแล้ว
โอเค
เอาไปเอาจานสองอันสิ
จะใส่อย่างละอันเลยเหรอคะ
ใช่
เค้กโชว์เพื่อนๆดิ
ไปเอาเค้กที่บ้านอ่ะ
หั่นให้
ไปหันที่บ้านแทนแหละ
เนี่ยหั่นตรงนี้ก่อนสิ ชิมดูก่อนว่าเป็นยังไงฝีมือออมบุญน่ะ เป็นไง รสชาติเป็นไง อร่อยไหม ฝีมือใครคะ อือหือ กินเยอะๆ ฝีมือตัวเองใช่ไหมคะ
อร่อยมากแล้วค่อยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย